ที่เมื่อวานที่ผมอภิปรายว่ามันมีคำต่อเติมที่คิดว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญก็คือ เพิ่มเติมหรือตามที่สำนักงบประมาณ จะได้จัดสรร ซึ่งสำนักงบประมาณเนี่ยเหมือนทำตัวเป็นคนนอกรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจ เหนือกว่า เงินในตามพระราชบัญญัตินี้ ก็เป็นไปได้นะครับอะไรก็ตามที่เรา ทำเกินฝ่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย กระทรวงการคลังมีหน้าที่ ทั้งจัดเก็บเงินจ่ายเงินทั้งกู้เงินดูแลรัฐวิสาหกิจในหน้าที่การจัดหารายได้ปี 2566 เนี่ยกระทรวงการคลังได้ประเมินว่าจะหารายได้สิ่งที่ผมเป็นห่วงอย่างยิ่งก็คือ กระทรวงการคลังไม่ค่อยให้ความสำคัญภาคการจัดเก็บปล่อยปละละเลยการจัดเก็บให้อยู่ในอุ้งมือ ของ3หน่วยงานจัดเก็บแล้วเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของกรมจัดเก็บกับผู้เสียภาษีที่จะประเมินขาดหลักธรรมาภิบาลพอสมควรผมอยากจะให้มีการเน้นการจัดเก็บภาษีเพื่อลดความเหลื่อมล้ำการจัดเก็บภาษีสำหรับคนมีฐานะดี ไม่ควรให้คนมีฐานะดีไปปลูกกล้วยหรือต้นไม้กลางเมืองหลวงแล้วก็ได้คำวินิจฉัยของกระทรวงการคลังว่าอันนี้ไปทำการเกษตรแล้วลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่าเป็นการใช้ความคิดเห็นเป็นศรีธนญชัยเสียมากกว่าคนที่อายุ 18 ปีเนี่ยควรจะมีฐานภาษีไว้แล้วกรณีภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยต้องยกเลิกการลดหย่อนที่ไม่จำเป็นไม่เอื้อประโยชน์ยิ่งทำให้คนรวยมีอภิสิทธิ์เราน่าจะยกเลิกได้แล้วการจัดเก็บภาษีกำไรจาก หุ้น ก็ควรจะนำมาคิดน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือคนรอบกระทรวงการคลังเนี่ยจะเป็นคนรวยๆที่พยายามจะ ให้ทำให้การเสียภาษีน้อยส่วนภาษีนิติบุคคลนะครับเราควรจะพยายามให้ไปสู่หลักสากลอีกประการหนึ่งคือรัฐวิสาหกิจ ที่ท่านมากำกับดูแลเนี่ย ไม่ควรที่จะไปหากำไร จากประชาชนการสาธารณูปโภคเนี่ยให้รัฐเป็นผู้ดูแล 51% ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญตัวอย่างค่าไฟปัจจุบันเนี่ยเราไปซื้อจากเอกชนรวมทั้ง 70% รัฐผลิตเพียง 30% ดังนั้นเวลาขึ้นค่าไฟต่างๆเนี่ยก็ผลักภาระไปให้ประชาชนแต่บริษัทที่ขายไฟกลับมีความร่ำรวยแล้วก็ผลักภาระค่า FT ไปให้ประชาชนลักษณะอย่างเงี้ยคนที่เจ็บปวดก็คือประชาชนกระทรวงการคลังถ้าเป็นธนาคารก็เหมือนทำนาบนหลังชาวนากรมบัญชีกลางเนี่ยผมไม่อยากให้ท่าน กลายเป็นสนามหัวที่ใหญ่ที่สุดใน อาจจะใหญ่ที่สุดในโลกมารวมกันที่ท่าน ท่านดูสิเวลาการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย มัน ได้ข้อมูลจากท่านไปได้ยังไง8 ปีที่นายกประยุทธ์นั่นมาเนี่ยไม่แก้ปัญหากระทรวงการคลังในปัจจุบันโดยเฉพาะกรมบัญชีกลางแม้แต่อธิบดีท่านใหม่พยายามจะแก้ก็พอจะเป็นก็ย้ายไปย้ายไปเคารพครับ ผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ในฐานะ กรรมาธิการ ต้องขอขอบคุณท่านประธานครับ กระทรวงการคลัง กับผมได้สงวนขอปรับลด 6% นะฮะ จากงบประมาณ ที่ 10,497 ล้านปรับลด 6% ก็ประมาณ 629 ล้าน ท่านประธานที่เคารพครับ กระทรวงการคลัง ถือว่าเป็นกระทรวง ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ผมอยากจะให้สมาชิกได้ร่วมกันพิจารณาอย่างรอบคอบ คือกระทรวงการคลังก่อนที่จะมาถึงมาตรา 9 เนี่ยกระทรวงการคลังต้องรับภาระ ในมาตรา 5 คือว่าให้กระทรวงการคลังมีอำนาจจ่ายเงินแผ่นดิน ตามรายการและจำนวนที่กำหนดในพระราชบัญญัตินี้ คือพระราชบัญญัติงบประมาณปี 2566 เนี่ย เป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลัง แต่ว่าที่เมื่อวานที่ผมอภิปรายว่ามันมีคำต่อเติมที่คิดว่าไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญก็คือ เพิ่มเติมหรือตามที่สำนักงบประมาณ จะได้จัดสรร ซึ่งสำนักงบประมาณเนี่ยเหมือนทำตัวเป็นคนนอกรัฐธรรมนูญที่มีอำนาจ เหนือกว่า เงินในตามพระราชบัญญัตินี้ ก็เป็นไปได้นะครับถ้าเขียนไว้ลักษณะนี้แต่อย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าในปีหน้าก็ฝากกรรมาธิการนะครับเพราะว่าเราไม่ได้พูดกันในเรื่องนี้มากนัก อะไรก็ตามที่เรา ทำเกินฝ่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันถือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ท่านประธานที่เคารพครับ กระทรวงการคลัง มีหน้าที่ ทั้งจัดเก็บเงิน และกระทรวงการคลัง มีหน้าที่ ทั้ง นอกจากจัดเก็บเงินแล้วมีหน้าที่ทั้งจ่ายเงิน และกระทรวงการคลังยังมีหน้าที่ทั้งกู้เงิน นะฮะกู้เงินและกระทรวงการคลังยังมีหน้าที่ ดูแลรัฐวิสาหกิจ อีกจำนวนมาก ซึ่งเราจึงถือว่ากระทรวงการคลังจึงมีหน้าที่ที่สำคัญอย่างยิ่ง ท่านประธานที่เคารพครับในหน้าที่การจัดหารายได้ เราต้องยอมรับว่าในงบประมาณปี 2566 เนี่ยกระทรวงการคลังได้ประเมินว่าจะหารายได้ ได้ 2,490,000 ขณะที่เรามีภาระงบประมาณ 3,185,000 เราจึงต้องกู้ ถึง 695,000 ล้านเศษ ครับอันนี้จึงเป็นภาพของกระทรวงการคลังสิ่งที่ผมเป็นห่วงอย่างยิ่งก็คือ กระทรวงการคลัง ไม่ค่อยให้ความสำคัญ ภาคการจัดเก็บ กระทรวงการคลัง ปล่อยปละละเลยการจัดเก็บให้อยู่ในอุ้งมือ ของ3หน่วยงานจัดเก็บแล้วเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของกรมจัดเก็บกับผู้เสียภาษีที่จะประเมิน ขาดหลัก ธรรมาภิบาลพอสมควร ดังนั้นผมจึงอยากจะฝากในเรื่องการจัดเก็บเนี่ยผมอยากจะให้มีการเน้นการจัดเก็บภาษีเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เราน่าจะถึงเวลาที่จะมาปรับปรุงการจัดเก็บภาษีสำหรับคนมีฐานะดี ไม่ควรให้คนมีฐานะดีไปปลูกกล้วยหรือต้นไม้กลางเมืองหลวงแล้วก็ได้ครับคำวินิจฉัยของกระทรวงการคลังว่าอันนี้ไปทำการเกษตรแล้วลักษณะอย่างนี้ผมคิดว่าเป็นการใช้ความคิดเห็นเป็นศรีธนญชัยเสียมากกว่า ทั้งที่จริงๆการกระจุกตัวของการถือครองที่ดินเนี่ยที่ดินเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่ง กระทรวงการคลังควรจะ ขยายฐานภาษีให้ครอบคลุมนะ ฐานภาษี เป็นไปได้เนี่ยผมคิดว่าคนที่เกิด หรืออาจจะอายุ15ปีทำบัตรประชาชน18ปีเนี่ยควรจะมีฐานภาษีไว้แล้ว ผมคิดว่าน่าจะเป็นต้องทำ กรณีภาษีบุคคลธรรมดาเนี่ยผมยังเห็นว่า ต้องยกเลิกการลดหย่อนที่ไม่จำเป็นหรือ ไม่เอื้อประโยชน์ให้กับ การจัดเก็บภาษีคือให้คนมีอภิสิทธิ์ยิ่งทำให้คนรวยมีอภิสิทธิ์เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะยกเลิกได้แล้วนะฮะการจัดเก็บภาษีกำไรจาก หุ้น ก็ควรจะนำมาคิด นะครับ คือ มันน่าเสียดายอย่างหนึ่งคือคนรอบกระทรวงการคลังเนี่ยจะเป็นคนรวยๆที่พยายามจะ ให้ทำให้การเสียภาษีน้อยส่วนภาษีนิติบุคคลนะครับผมก็คิดว่าน่าจะมีการทบทวนเราควรจะพยายามให้ไปสู่หลักสากล แล้วก็อันนี้คือเรื่องฐานภาษี อีกประการหนึ่งที่ผมเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งก็คือ กระทรวงการคลังเนี่ยเรามีนโยบายรัฐวิสาหกิจ ท่านต้องไปดูรัฐวิสาหกิจประมาณ50กว่าแห่ง สิ่งหนึ่งคือรัฐวิสาหกิจ ที่ท่านมากำกับดูแลเนี่ยไม่ควรที่จะไปหากำไร จากประชาชนไม่ควรที่จะไปปล่อยให้รัฐวิสาหกิจเนี่ยไปทำตัวขาดธรรมาภิบาลเช่นผมยกตัวอย่างเรื่องค่าไฟเนี่ยนะวันนี้ คือถ้ากระทรวงการคลังควบคุมรัฐวิสาหกิจที่ทำให้การสาธารณูปโภคเนี่ยให้รัฐเป็นผู้ดูแล 51% ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญไม่ใช่อย่างยกตัวอย่างค่าไฟปัจจุบันเนี่ยเราไปซื้อจากเอกชนรวมทั้ง 70% รัฐผลิตเพียง 30% ดังนั้นเวลาขึ้นค่าไฟต่างๆเนี่ยก็ผลักภาระไปให้ประชาชนแต่บริษัทที่ขายไฟกับมีความร่ำรวยเราไปดูได้เลยครับต้นทุนที่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือทางรัฐวิสาหกิจที่ดูแลเนี่ยจะต้นทุน ค่าไฟประมาณสัก2 บาทบวกค่าใช้จ่ายแล้วหรือ2 บาท 25 สตางค์หรือ2 บาท 50แต่ว่าท่านไปซื้อจากเอกชนเนี่ย3 บาทกว่า4 บาทกว่าแล้วก็ผลักภาระค่า FT ไปให้ประชาชนลักษณะอย่างเงี้ยคนที่เจ็บปวดก็คือประชาชน รวมถึงสถาบันธนาคารของรัฐที่ท่านต้องดูเรื่องความเหลื่อมล้ำท่านก็ไปหากำไรกับประชาชนเหมือนกระทรวงการคลังถ้าเป็นธนาคารก็เหมือนทำนาบนหลังชาวนาลักษณะอย่างนั้นผมจึงอยากจะฝากให้กระทรวงการคลังต้องมีหน้าที่ลดความเหลื่อมล้ำ ในส่วนของ กรมบัญชีกลางอันนี้ผมอยากจะฝากไปนิดนึงกรมบัญชีกลางเนี่ยผมไม่อยากให้ท่าน กลายเป็นสนามหัวที่ใหญ่ที่สุดใน อาจจะใหญ่ที่สุดในโลกมารวมกันที่ท่านท่านดูสิเวลาการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ย มัน ได้ข้อมูลจากท่านไปได้ยังไงซื้อราคารายชื่อไปได้ยังไงแล้วเวลาผู้ประมูลก็จะราคาเดียวกับราคากลางที่กำหนดห่างกันเล็กน้อยลักษณะเช่นนี้ผมคิดว่า8 ปีที่นายกประยุทธ์นั่นมาเนี่ยไม่แก้ปัญหากระทรวงการคลังในปัจจุบันโดยเฉพาะกรมบัญชีกลางแม้แต่อธิบดีท่านใหม่พยายามจะแก้ก็พอจะเป็นก็ย้ายไปย้ายไปดังนั้นผมจึงขอตัดงบของกระทรวงการคลัง 6% ครับ
ขอบคุณครับ